พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ เมื่อวานนี้ผมได้กราบเรียนกับพี่น้องประชาชนไปแล้วว่า ถ้ารัฐธรรมนูญ ฉบับนี้ ผ่านการลงประชามติ สามารถประกาศใช้บังคับได้ ผลดีจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยอย่างมากมายมหาศาล สม ตามเจตนารมณ์ของมวลมหาประชาชนที่เราเรียกร้อง คือให้มีการปฏิรูปประเทศไทย ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง ทั่วไปครั้งต่อไป แต่ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ผ่าน เกิดอะไรขึ้นครับ ทีนี้ก็ตัวใครตัวมันแหละครับพี่น้องครับ เพราะคาดเดาไม่ได้จริงๆว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ท่านมีชัยฤชุพันธ์ และคณะกรรมการยกร่าง ได้ ใช้ความมานะพยายามประสบการณ์เขียนรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดฉบับหนึ่งในประเทศออกมา แล้วเกิดไม่ผ่านการลงประชามติ ผมไม่ทราบว่า รัฐธรรมนูญ ที่เขาจะเขียนกันต่อไปเนี่ยใครจะเป็นคนเขียน และจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้าง มันจะครบถ้วนเหมือนกับรัฐธรรมนูญฉบับท่านมีชัยฤชุพันธ์ฉบับนี้หรือไม่ ผมกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนตรงๆว่าผมกังวลใจครับ ผมทุกข์ใจมากเลย ไม่อยากจะคิดถึงเลยครับ ผมอยากจะเรียนว่า สิ่งที่ผมและพี่น้องมวลมหาประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คาดหวังกันที่สุดก็คือนี่ครับ หมวดที่สิบหกการปฏิรูปประเทศ ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับไอ้นี่คือความหวังนี่คืออนาคตของประเทศไทยครับ ทั้งเรื่องการปฏิรูปการเมืองทั้งเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาทั้งเรื่องของการปฏิรูประบบการเรียนการสอน เรื่องของการปฏิรูประบบราชการการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมมีไว้สมบูรณ์หมดเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็มีระยะเวลาที่เรามั่นใจได้ว่าในชีวิตเราจะได้เห็นการปฏิรูปประเทศสำเร็จแน่นอน ยกตัวอย่างเหมือนเรื่องของการปฏิรูปตำรวจครับ ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกไว้เลยครับว่าการที่จะแก้ไขกฎหมายตำรวจเนี่ยจะต้องทำให้เสร็จภายในหนึ่งปี นี่ไม่มีที่ไหนชัดเจนกว่านี้อีกแล้ว แต่ว่าถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ผ่าน ผมค่อนข้างจะเชื่อครับว่า โอกาสที่จะปฏิรูปตำรวจยาก คงเป็นไปไม่ได้ และผมก็กังวลใจว่าบ้านเมืองคงไม่สงบเรียบร้อย กว่าจะมีการเลือกตั้งกันอีกสักครั้งหนึ่งข้างหน้านี่คงวุ่นวาย เลือกตั้งเองก็คงวุ่นวายเลือกตั้งแล้วก็คงวุ่นวายและที่ผมกังวลก็คือว่า ถ้าเขียนรัฐธรรมนูญไว้ไม่ดี นักการเมืองเลวๆก็จะกลับมา มีอำนาจในบ้านเมืองอีกเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขากีดกันคนเลวไม่ให้เข้ามาสู่วงการเมือง แข็งแรง นี่ถ้ารู้ว่าไม่แข็งแรง ไอ้คนสารเลวเหล่านั้นเข้ามาอีกบ้านเมืองเราวุ่นวายกลับสู่วงจรเลวร้ายอย่างเดิม ไม่อยากเห็นครับ ผมถึงตัดสินใจครับว่า เพื่อให้ความฝันของประชาชน ที่ต้องการเห็นประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงมีการปฏิรูปไปสู่สิ่งดีๆ ให้อนาคตของประเทศ มั่นคงยั่งยืน มีธรรมาภิบาลประชาชนอยู่อย่างมีปกติสุข มีความเท่าเทียมกัน ในโอกาสของชีวิต หลุดพ้นจากกับดัก ทางเศรษฐกิจ และวิกฤตทั้งหลาย ผม คาดหวังครับ และผมตั้งใจ ยังไงผมก็จะต้องไปลงประชามติ และผมก็ต้องรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะผมพิจารณาโดยรอบแล้ว ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ผ่านประชามติ ประเทศไทยขาดทุนย่อยยับครับ คนไทยขาดทุนย่อยยับ เราเสียโอกาสครับ ลูกหลานของเราก็จะพลอยเสียโอกาสไปด้วยครับ ผมไปแน่ครับ ลงประชามติรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
สู้ไป อย่าได้ถอย ว่าจะคอยเอาใจช่วย รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู